สวัสดีครับผมพระบ้านยอดนิยมยามเช้านะครับ EP ที่ 422 นะครับ มีพระเก่าๆนะครับ หลายรายการนะครับ มานำเสนอให้กับทุกท่านเข้ามานะครับ พระเก่าสวยยอดนิยมบ้านๆต่อไปก็เป็น พระกุยอดนิยมนะครับ ของประเทศไทยนะครับ กุวัฒนสงคราม เนื้อดิน เป็นพิมพ์โบราณนะครับ พระกุวัฒนสงครามครับ กรุงเทพมหานคร ฐานสูงนะครับ เป็นพระนาคปกนะครับตรงนี้นะครับ เนื้อดินเก่า กุวัฒนสงคราม มีเข้ามา2องค์นะครับ อีกหนึ่งองค์ก็เป็นพิมพ์ซุ้มเถาวัลย์เลื้อยครับ พระเก่ายอดนิยมนะครับ กุวัฒนสงครามครับ เป็นเนื้อผงนะครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆเดิมๆครับ พระยอดนิยมนะครับ กุวัฒนสงคราม กรุงเทพมหานครครับ ป่า แล้วก็พระหล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อเตียงวัดเขาลูกช้างจังหวัดพิจิตรครับ ออกวัดดงกลางนะครับ ปี 2500 รูปหล่อเก่าสวย หลังยันมะอาอุนะครับ สุดยอดสายเหนียวครับ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อเตียงวัดเขาลูกช้างจังหวัดพิจิตร สภาพบ้านๆเก่าๆสวยๆเป็นพระหล่อโบราณนะครับ เนื้อทองผสมนะครับ หลวงพ่อเตียงวัดเขาลูกช้างครับ จังหวัดพิจิตร สภาพสวยเดิมนะครับ มาพร้อมกับรูปหล่อหลวงพ่อทบวัดชนแดนปี 05 ครับ พิมพ์ฐานสูงนะครับ กระแสน้ำทองสวยเดิมๆครับ รูปหล่อเก่ายอดนิยมหลวงพ่อทบวัดชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ปี 2505 นะครับ สภาพบ้านๆเก่าๆสวยๆพิมพ์ฐานสูง รอยตะไบแต่งโบราณครับ พุทธคุณสุดยอดนะครับ หลวงพ่อทบฐานสูงครับ ปี 05 ต่อไปก็เป็นรูปหล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ 2497 รูปหล่อเก่าสวยคมชัด ได้หนานะครับ สมบูรณ์มากครับ รูปหล่อยอดนิยมหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ครับ จังหวัดสุพรรณบุรี ปี 2497 สวยเดิมนะครับ มาใหม่ๆนะครับ รูปหล่อยอดนิยมรุ่นแรกครับ หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ แล้วก็รุ่น2นะครับ รูปหล่อรุ่น2หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ยังสวยเก่าคมชัด ผ่านการใช้มาบ้างนะครับ รูปหล่อยอดนิยมหลวงพ่อมุ้ยครับ วัดดอนไร่จังหวัดสุพรรณบุรี ผิวสวยคมชัดเดิมๆนะครับ ก้นปาดวงเดือนนะครับ ตามตำรานะครับ กิ่งยังดังชัดเจนครับ องค์ที่2นะครับ หลวงพ่อมุ้ยนะครับ ต่อไปก็เป็นพิมพ์ต้อนะครับ หลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟจังหวัดพิจิตร พิมพ์หน้าแก่พิมพ์ต้อล่ำสวยเนื้อสำริดเก่า พระมีรอยแต่งเก่ามานะครับท่านใดที่ศรัทธาบารมีหลวงพ่อเงินไม่ควรพลาดนะครับ สุดยอดหายากนะครับ พิมพ์ต้อเนื้อสำริดโบราณครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรออกวัดท่ามะไฟนะครับ พิมพ์ต้อเก่าสวย พระเก่าๆยอดนิยมนะครับ เรียนเชิญทุกท่านที่สนใจนะครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่า หลวงพ่อน้อยวัด ธรรมศาลานะครับ เหรียญหล่อคอน้ำเต้า 2497 กระแส 2497 ซึ่งเป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ สวยเก่าคมชัด มาใหม่ๆนะครับ เหรียญหล่อประสบการณ์สูงครับ หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลา กระแสเนื้อโบราณนะครับ ยุค 2497 นะครับ ต่อก็ด้วยเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ 2460 สุดยอดหายากนะครับ เหรียญ ผ่านการใช้เก่ามาครับ เหรียญหล่อเนื้อทองผสมเก่าหลวงพ่อวัดบ้านแหลม 2460 นะครับ สุดยอดสายเหนียวนะครับ เกจิโบราณนะครับปลุกเสกกันเยอะมากครับ เหรียญหล่อ ยอดนิยมครับ 2460 เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมครับ 2460 นะครับไม่ใช่หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ สวยเก่าเดิมๆนะครับ เหรียญหล่อยอดนิยมครับ 2400 พิมพ์ยอดขุนพลนะครับ ต่อไปก็เป็นพระรอดลำพูนนะครับสวยๆเดิมๆนะครับ พิมพ์ลึกสวยคมชัด พระรอดลำพูนเนื้อเทา เก่าๆแห้งๆครับ มาใหม่ๆนะครับมีหน้ามีตา พระรอดลำพูนเนื้อเทานะครับ สวยสมบูรณ์ครับ ต่อก็ได้เหรียญหล่อโบราณนะครับ สุดยอดหายากครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐม เหรียญหล่อกีบบัวหลังพระปิดตาครับ รุ่นนี้จะมีทั้งเนื้อเมฆพัดนะครับ แล้วก็พระหล่อโบราณนะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว สุดยอดหายากนะครับ เนื้อทองเหลืองเก่า หล่อหูขวางโบราณนะครับ เดิมๆนะครับคลาสสิกมากครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญเนื้อเงินรัชกาลที่ 6 นะครับ หลังช้างสามเสียนครับ เนื้อเงินหนัก 1 บาท ปี 2459 เหรียญยอดนิยมนะครับ เนื้อเงินขอบสตังค์ เก่าๆสวยๆเดิมๆครับ มีเข้ามา2เหรียญนะครับ เหรียญที่ 1 และก็เหรียญที่ 2 เหรียญนี้นะครับ เหรียญเนื้อเงิน 1 บาทรัชกาลที่ 6 ครับ หลังช้างสามเสียนนะครับ เหรียญนี้ 2459 เหมือนกันนะครับ กับเหรียญแรก เนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับ ขาวสมบูรณ์นะครับ รัชกาลที่ 6 หนัก 1 บาทครับ พระเก่าๆสวยๆยอดนิยมบ้านๆนะครับ หลายรายการนะครับ มาใหม่ๆนะครับ ล่าสุด ต่อกันด้วยพระหล่อโบราณนะครับ เนื้อสำริดเดิมๆครับ ด้านหน้าเป็นองค์พระประธานนะครับ ด้านหลังเป็นรูปเหมือนสมเด็จโตวัดระฆังครับ สุดยอดแห่งความเก่านะครับ พระหล่อโบราณเก่า พระสมเด็จเนื้อสำริดครับ หลังเป็นรูปเหมือน สมเด็จโตวัดระฆัง พร้อมยันอักขระนะครับหลายรอบนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับโอนไวส่งไวทุกท่านครับ พระสมเด็จหล่อโบราณเก่า เนื้อสำริดครับ พระบ้านยอดนิยมนะครับ EP ที่ 422 ครับ ปิดท้ายรายการนี้กันด้วยเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ นั่งพานมาใหม่ล่าสุดครับ ของเข้านะครับสายๆวันนี้นะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณนั่งพาน น่าจะเป็นเนื้อปากก้ากระไหลเงินนะครับ 26 มีนาคมปี 37 หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ครับ จังหวัดนครราชสีมา สวยเก่าคมชัดนะครับ เหรียญยอดนิยมนะครับ นั่งพานหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ มีตอกโค้ดตรงสังคติเก่า ไม่ผ่านการใช้นะครับ เจ้าของได้มาก็เก็บเลี่ยมไว้นะครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปี 37 ครับ พระเก่ายอดนิยมบ้านๆนะครับ มาใหม่ๆหลายรายการนะครับ ชอบใจรายการไหนทักกันเข้ามานะครับ โอนไวส่งไวทุกท่านไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม